ปี สี่สิบ มันมีโครงการอยู่ที่มันจริงไม่ทุกที่นะ แต่ที่ผมเล่าให้ที่นี่ฟังเพราะว่า ผมเนี่ยเข้าไปขายที่นี่ โครงการมันมีเป็นพันห้องเลยนะ แรกๆ ตอนที่ซื้อจากโครงการมันก็ประมาณ หนึ่งล้านบาท
แถวแถวไหนบอกบอกได้ไหมครับตื่นเต้นจังเลยอยู่แถวเขตไหนก็ได้พี่ผมก็อยากจะ
แถว ถนนพุทธบูชา
เข้าใจฟีลลิ่ง
ประชาอุทิศพระรามสอง
พระรามโอ้โหไกลมาก
ครับ
มันไกลมากเลยนะ
อะไร คือคือมันเป็นถิ่นที่ตอนนั้นเนี่ย ถ้าถามใครก็เขาก็จะบอกว่าไปอยู่อะไรแถวนั้น ทีนี้ไอ้คอนโดที่เนี่ยเขาก็คือคอนโดเนื่องจากมันดาว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมฮะลูกค้าส่วนใหญ่เวลาเอาเข้าธนาคารเนี่ยเขาก็จะเข้ากันอยู่ที่ เจ็ดแสน กว่าบาท เจ็ดแสนห้าหมื่น แบงก์รับเข้าไป เจ็ดแสนห้าหมื่น พอมันเกิดวิกฤตขึ้น ต่างคนก็ โอ้โห ไม่รู้ทำยังไงก็คืออยากจะขาย ล้านหนึ่งก็ขายไม่ได้ ล้านหนึ่งก็ขายไม่ได้ ท้ายที่สุดมันก็ต้องมาประกาศราคากันอยู่ตรงที่ยอดหนี้แล้ววะ เอาแค่ตรงนั้นก็พอ ก็กลายเป็นว่าทุกคนมาประกาศขายกันอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสน กว่า เจ็ดแสนห้าหมื่น แปดแสน ผมจำได้ในพอร์ตเรามีอยู่ประมาณสัก ยี่สิบ กว่าห้อง เกือบ สามสิบ ห้อง ขายไม่ได้อะ ขายไม่ได้ มีแต่คนต้องการขายแต่ไม่มีคนต้องการซื้อ ผมก็มีลูกค้าคนหนึ่ง วันหนึ่งเขาก็เดินมาที่ออฟฟิศ เขาก็บอกว่าเขามีห้องอยากจะขายห้องหนึ่งนะ ขายได้เท่าไหร่ ผมก็บอกนี่แหละ ขายได้ก็ราคานี้แหละ อยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่น เพราะทุกห้องก็วางราคากันอยู่ประมาณนี้ เขาบอกโห ราคาทำไมมันต่ำอย่างนั้น เสร็จแล้วก็เขาก็ไม่ได้ขาย ไม่ได้ฝากเราขาย เขาก็กลับไป กลับไปได้ประมาณสองวัน เขากลับมาอีก เขาบอกว่าคุณไอศักดิ์ ไอ้ ไอ้เจ็ดแสนห้านี่มันมีจริงหรือเปล่า ผมบอกมีสิเนี่ย โอ้โห ยี่สิบกว่าห้องจะซื้อห้องไหนก็ได้ เขาบอกโอเค งั้นเขาซื้อห้องหนึ่ง ผมก็ถามว่าจะไปทำอะไร เขาบอกเดี๋ยวเขาจะไปตกแต่ง แล้วเขาก็จะปล่อยเช่า พอดีย่านนั้นมันเป็นย่าน ย่านมหาวิทยาลัยนะครับ แล้วก็เป็นย่านนักศึกษา เขาก็ เขาก็ซื้อไป เสร็จแล้วก็ <coughs> ก็ไปตกแต่ง แล้วก็ปล่อยเช่า สมัยก่อนปล่อยเช่าตรงนั้นได้ราคาตกแต่งเสร็จอยู่ได้ราคาประมาณ เจ็ดพัน เจ็ดพัน ถึง เจ็ดพันห้าร้อย โห เรียกว่าเป็นการลงทุน
ไม่เร็วนะโอเคเลยนะครับ
ที่คุ้มค่า ใช่ใช่ ซื้อไปเจ็ดสิบบาทแต่งไปไม่เกินแสนนะครับแต่ปล่อยเช่าได้ถึง
เออ อืม
เจ็ดพันห้าร้อย เขาก็ปล่อยเช่าได้เสร็จ อีกประมาณไม่นานนะครับ ประมาณเดือนกว่าๆ เขากลับมาอีก เขาบอกโอเค เขาจะซื้อเพิ่ม ซื้อเพิ่มอีกสองห้อง ก็เราก็ขาย เขาก็ซื้อไป ก็ไปปล่อยเช่า ทำอย่างนี้นะครับ ไปตกแต่ง ไปปล่อยเช่า ปรากฏว่าก็ปล่อยเช่าได้อีก ปรากฏว่าตอนหลังนี่กลับมา ไม่เอาแล้วครับ สองห้อง มีเท่าไหร่ก็เอา มีเท่าไหร่ก็เอาหมด ผมจำได้ว่า ยี่สิบ กว่าห้อง ผมมีเนี่ยผมขายหมด ขายจนกระทั่งที่ว่าต้องไปหาที่หามาเพิ่มให้กับเขาอะนะครับ เขาเนี่ยก็ซื้อไป ก็คือมีเท่าไหร่ก็ซื้อซื้อจนซื้อตั้งแต่ราคา เจ็ดแสนห้า แปดแสน จน แปดแสน กว่า จนหลังๆนี่ขึ้นไปถึงประมาณสัก เก้าแสน ก็ไปทำแล้วก็ปล่อยเช่า ซื้อไปเป็นระยะเวลาเกือบปีกว่า สอง ปี ซื้อไปทั้งหมดเกือบร้อยกว่าห้อง เขาก็ปล่อยเช่า ได้ค่าเช่าเดือนหนึ่ง เจ็ดแปดแสนบาทนะครับ ทำอย่างเนี้ย เก็บค่าเช่าอยู่ได้ประมาณสัก สอง ปีกว่า สาม ปี จนราคามันขึ้นไปถึงประมาณสัก หนึ่งล้านสองแสน เขาก็เดินมาบอกว่า คุณไอศักดิ์ ตกลงเขาจะขายทั้งหมดที่มีอยากจะขายทยอยขายถ้าได้ราคาก็ขายได้ราคาก็ขาย เราก็โอเคเอาตามๆที่เขาต้องการ ก็ปรากฏว่าทยอยขายเขาอีกประมาณสักเกือบสองปี ปีกว่าสองปีประมาณร้อยกว่าห้องผมเคยมานั่งคำนวณดู ว่าเขาได้ผลตอบแทนเท่าไหร่ คือเขาได้เขาร้อยกว่าห้องห้องละ เจ็ดพัน กว่าบาทเดือนนึงได้อยู่ประมาณ เจ็ดแสน ปีนึงได้อยู่ประมาณสิบกว่าล้านนะครับผมจำได้ว่าค่าเช่าเขาได้สองปีกว่านี่ประมาณยี่สิบกว่าล้านแล้วเขาขายออกไปตอนอีกสองปีเนี่ยเขากำไรห้องหนึ่งอยู่ประมาณสักเกือบเกือบสามแสนสรุปแล้วงานนั้นกำไรอยู่ประมาณเกือบห้าสิบล้านจากการลงทุนแค่ประมาณ ร้อยกว่าล้าน นะครับใน
สองปีเองเนาะ
พอมันเริ่ม เขาเรียกว่าเริ่มกลับเข้าสู่ที่เดิม ราคามันก็จะเริ่มนิ่งแล้วพอราคามันเริ่มนิ่งปุ๊บเขาเริ่มจับทิศทางได้เขาก็เริ่มปล่อยเขารู้แล้วมันไม่ขึ้นเขาก็เริ่มปล่อยประมาณ สองถึงสาม ปีเท่านั้นเองครับ
โอ้โห ผมขอสรุปเลยนะ สนุกมากเลย ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ย ฟังแล้วตาลุกวาวนะ ผมบอกงี้อสังหามันมีความเสน่ห์ของมันนะครับ มันอย่างนี้เลย คือต่อให้เกิดวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ย โดย fundamental หรือโดยพื้นฐานมันไม่ได้กระทบหนัก อาจสมมติเกิดวิกฤต ถูกไหมครับปี สี่สิบ เนี่ย บางบริษัทนี่เจ๊งเลยนะ เจ๊งนี่คือเหลือศูนย์บาทนะครับ แบบมูลค่าบริษัทเหลือศูนย์เลยนะ หากลบกับหนี้เหลือสลึงเดียวยังมีนะบางบริษัทนะครับ แต่อสังหาเนี่ยมันคงไม่มีทางติดลบนะฮะ หรือว่ามันก็ลดลดได้ ลดเยอะก็ลดได้ แต่ว่ามันจะถึงจุดจุดหนึ่งครับ มันจะไม่ลดไปมากกว่านั้นนะฮะ มันคงไม่เช่นคอนโดล้านหนึ่งเหลือเหลือห้าหมื่นอย่างเงี้ยมันคงเป็นไปไม่ได้ครับ มันไม่ใช่หุ้นถูกไหมฮะ เออ ดังนั้นถ้าเรารู้นะครับว่ามันลงได้ประมาณขนาดไหน
ครับ
เรากะได้แล้ว เฮ้ย คุณยังกล้าที่จะซื้อได้ แต่ผมไม่ได้บอกคุณซื้อทุกที่นะ คุณต้องไปทำการบ้านก่อนนะว่า fundamental มันเป็นยังไง ใครเช่านะ ซึ่งพี่หลักพูดดีครับ นั่นคือเรื่องของ yield หลายๆคนเนี่ยคิดแต่จะเก็งกำไรไง ไม่ค่อยดูว่า เอ้ย ไอคอนโดตึกนี้ใครเช่าวะ เห็นถูกซัดก่อนเลย ใจเย็นๆ เพราะว่าในช่วงวิกฤตเนี่ย มันไม่มีใครบอกได้หรอกว่ามันจะกลับมาเร็วหรือช้า